อ่ะมาต่อจ้ะนะคะมาต่อโชคไม่ค่อยเด่นนะทั้งสองพศเลยนะคะมาต่อที่วัวชายทะเลเกิดพศสองห้าสองแปดอายุสามสิบสี่ย่างสี่สิบจ้ะ ประตูงานน่ะถามว่าเปิดไหมก็เปิดแหละแต่งานค่อนข้างจะเยอะปวดหัวนิดนึงเนาะนะคะงานเยอะตั้งแต่ต้นสัปดาห์เลยคุณก็หงุดหงิดด้วยประตูเงินปิดเอ๊ะชาวฉลูเป็นยังไงนะสัปดาห์นี้นะคะสัปดาห์นี้ราหูล้วงทรัพย์จ้ะ ดูแลสุขภาพสักนิดนึงแต่ใบสุดท้ายขึ้นมาดีตำแหน่งครอบครัวคนรักเพื่อนรักหรือคนที่เรารักช่วยเหลือผู้หญิงคนหนึ่งจะทำให้ผ่านอุปสรรคปัญหาไปได้ถามว่าตกงานจะได้งานไหมมีโอกาสได้ถามว่ามีโอกาสได้ปรับตำแหน่งไหมหรืองานที่เราทำไปทั้งหมดตั้งแต่ต้นสัปดาห์ที่เหนื่อยที่ท้อที่แย่ที่เครียดๆอยู่ว่ามันจะผ่านไม่ผ่านดีไม่ดีดีจ้ะมันจะทำให้เรารู้สึกปลื้มใจเผลอๆจะทำให้คนในครอบครัวแฮปปี้ไปด้วยเนาะเพราะฉะนั้นต้นสัปดาห์เหนื่อยกลางสัปดาห์ไม่ค่อยได้ดั่งใจ ปลายสัปดาห์ดีสิบหกเป็นต้นไปจนถึงสิบแปดเนี่ยรอยยิ้มเลยมีดวงได้ไปร่วมงานไปในสถานที่ต่างๆถ้ามีคนจ้องจับผิดมีคนมองคุณในแง่ร้ายสิ่งที่คุณทำความดีที่คุณทำผลงานที่คุณทำจะส่งผล ทำให้หลายๆคนอดชื่นชมคุณไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้าทำอะไรอยู่ต้องอดทนจ้ะนะคะนะคนค้าคนขายต้นสัปดาห์ไม่ค่อยเด่นยอดขายออกจะตกปลายสัปดาห์เป็นจังหวะดีเวลาไพ่ ราชินีไม้เท้ามาเนาะจะบอกเลยนะถ้ารู้จักพูดรู้จักใช้เสน่ห์มารยาความน่ารักของหนุ่มของสาวไม่ต้องเป็นมันถึงขั้นมารยาก็ได้ถ้าคุณแค่รู้จักพูดเนี่ย แก้ปัญหาเรื่องงานเรื่องเงินได้แทบจะทั้งหมดเลย บางคนแค่บอกคำเดียวคนในครอบครัวพ่อแม่ญาติพี่น้องหรือคนที่คุณรักเนี่ยก็พร้อมจะ support แต่บางทีคุณก็แอบคิดเยอะเนาะคนมีคู่อยู่แล้วนะคะอาจจะมีปัญหาไม่เข้าใจกันบ้างแต่รวมๆยังมองว่าดีอยู่เพราะฉะนั้นคุณอย่าคิดมากคุณพูดเพราะๆเออนะคะบางทีหงุดหงิดเรื่องงานหงุดหงิดลูกหงุดหงิดคนอื่นบางทีจะมาลงใส่คนในครอบครัวหรือแฟนเพราะฉะนั้นต้องใจเย็นๆเนาะนะคะมีโอกาสพบรักจ้ะทั้งหนุ่มทั้งสาวเลยโดยเฉพาะ สาวๆอืมนะคะมาต่อเนาะสุขภาพดูแลตัวเองนิดนึงจะมีปัญหากระดูกเส้นเอ็นหัวเข่าบางคนอาจจะมีปัญหาเรื่องไมเกรนนะคะนะดูแลสุขภาพเนาะทำเรื่องไม่ดีจะปวดหัวทำอาชีพที่ไม่ถูกต้องหรือเอาเปรียบใครจะมีปัญหาโดยเฉพาะช่วงกลางสัปดาห์ สิบสี่ สิบห้า นะคะเนาะแต่หลายๆคนเนี่ยก็ค่าใช้จ่ายเยอะแต่เดี๋ยวมีมาเติมเดี๋ยวมีคนช่วยนะคะสู้ๆจ้ะมาต่อค่ะแฟนไม่ชัดเจนเลยใช่ไหมเกิดพศอะไรนะคะแฟนไม่ชัดเจนนะคะ นะใจเย็นๆในนี้มันขึ้นว่ามันยังจัดการปัญหาไม่ได้มันคาราคาซังมันอึดอัดหัวใจอะเนาะถ้าคุณเกิดพศนี้นะมาต่อจ้ะ นะโสดได้โสดไปก่อน นะคะนะวัวริมทะเลสาบจ้ะเกิดพศสองพันห้าร้อยสี่สิบอายุยี่สิบเจ็ดย่างสี่สิบแปด